ท่านผู้ชมครับ Ameritech Thailand และ STEK Thailand นะครับจับมือร่วมกันนะครับในการพัฒนาการลงทุนกับพันธมิตร คือโดยเราเนี่ยเป็นบริษัทเริ่มต้นของนายทุนให้ประมาณ 75% ของทุนในการลงทุน เพื่อสร้างศูนย์ต้นแบบในที่อื่น ๆ ที่มีความเป็นไปได้ คือบริษัทจะเริ่มจากการทำ feasibility หรือทำวิเคราะห์โอกาสของการตลาดก่อนนะไม่ใช่อยู่ๆไปทำเลยนะครับ ถ้าท่านมีที่ดินเปล่า หรือหาที่ดินเช่าได้นะครับ หรือมีอาคารเดิมอยู่แล้ว ต้องการจะพัฒนาเป็นศูนย์ช็อปที่เป็นว่าเป็น premium shop เราจะมี co-brand อยู่ 2 ตัวคือ main brand คือ STEK นะครับ second brand คือ AMERITECH เป็นตัวหลักนะแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธแบรนด์อื่นนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมในการเป็นตัวแทนจำหน่ายของศูนย์เราได้นะครับ โดยที่มีสัดส่วนในการลงทุนเนี่ย100%เป็นของบริษัท 75%แต่เป็น owner ของเรานะฮะ แล้วก็ลูกค้า 25%โดยประมาณ เข้ามาร่วมลงทุน จุดสำคัญคืออะไรครับ ความแตกต่างคือการสร้างศูนย์เนี่ยเราจะสร้างด้วยความไวมากด้วยระบบที่ว่าเป็น prefab หรือ modular system เราจะใช้เวลาตั้งแต่ทำพื้นฐานตัวโครงสร้าง งานสถาปัตย์ตกแต่งทุกอย่างไม่เกิน 3 เดือน สั่งตัดชิ้นส่วนของอาคารทั้งหมดมาจากโรงงานผลิตนะเจาะเจอมาเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับด้วยระบบเลเซอร์คอมพิวเตอร์คำนวณมาเสร็จเรียบร้อยมาประกอบเรียวมันถึงไวไงครับ ส่วนที่ 2 คือ Product ที่เราเข้ามาชัดเจนนะครับในเรื่องของการตัวเป็นตัวแทนนะที่เป็น premium shop ระบบการบริการที่เป็นพรีเมียมนะเป็น step ต่างๆ อย่างชัดเจน สุดท้ายคือการดูแลรักษาการ maintenance ให้กับลูกค้านั้นอย่างสมบูรณ์แบบ รวมทั้งการตลาดการขายครับวันนี้เริ่มต้นแล้วครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะกำลังเริ่มสร้างอยู่ โดยเราทำเป็น premium shop นะครับ STEK กับ AMERITECH เป็น co-brand